มื่อกี้สายเข้านะคะทุกคนก็เลยวางไปก่อนตอนนี้มาใหม่แล้วนะคะ เมื่อกี้คุณย่าล้างตาเสร็จแล้วนะคะ มาต่อกันคลิปที่2ค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน เครื่องหยอดตาไหนย่าให้ FC ดูดิ โอเคนะคะทุกคนย่าก็พูดไปด้วยดิ
ไม่พูดก็ได้หรอกลูกอีหลาพูดคนเดียวเลย
นี่นะคะทุกคนคุณย่ากำลังจะหยอดแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะถ้าใครรู้เนี่ยค่ะทุกคนคุณย่ากำลังหยอดแล้ว นี่ค่ะทุกคนคุณย่า อ้าตาแล้วก็แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนแต่ว่าบังไปหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน จะให้ดูนี่ เนี่ยค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็จะหยอดอีกข้างหนึ่งนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนคุณย่าหยอดนะคะ ถ้าใครทำตามได้เลยนะคะ ทุกคนเช้ากลางวันเย็น ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนดูคุณย่านะคะ แล้วคุณย่าก็หลับๆนะคะทุกคน เก่งมากเลยค่ะย่า นี่ค่ะทุกคนคุณย่าก็จะหลับตานะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำให้ เนี่ยค่ะทุกคนคุณย่าก็จะนอนแล้ว เนี่ยค่ะทุกคน
ในซ่องอยู่ใส่ลูกหล่ะ
ซองอยู่นี้ค่ะย่าเดี๋ยวหนูจะเอาใส่ให้มาเอามา
มาจะใส่เอง แล้วก็เอาไปไว้ในตู้เย็นที่เดิมให้ย่าหน่อยนะคะไหนอันนั้นอยู่ไหนลูก
อะไรถุง
ถุงค่ะถุง
อ่ะเดี๋ยวหนู
อย่าให้มันคว่ำนะคะไหนล่ะ มันอยู่ทางเดิมไหมคะเนี่ย
หืม
มันอยู่ทางเดิมไหมเนี่ย
ค่ะ อีกแล้ว นะคะทุกคน
เอาไปไว้ใน นั่นที่เดิมนะลูกอีหลาเคยเห็นไหม
เคยเห็นค่ะย่า
เอาไปไว้ที่เดิมนะลูกนะ เอาลูก
ทุกคนค่ะคุณย่ากำลังเทสอยู่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปเอายาของคุณย่าเข้าตู้เย็นแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วนะคะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ